มากค่ะทุกคน อากาศหน้าบ้านเย็น ก็เลยต้องกินชายตีหมูเกี๊ยวร้อนๆนะ ให้มันแบบ จึ้งใจกันไป นะ ความเย็นมันก็ต้องสู้ด้วยความร้อน ฝากไปกดด้วยนะที่ฉันลงรูปใน TikTok อ่ะ เห็นไหมที่ดิฉันขี่เจ็ตสกี ฝากไปกดไลค์หน่อย ฝากไปกดไลค์รูปที่ดิฉันขี่เจ็ตสกีหน่อย repost ให้ด้วยไป ทุกคนจ๋าฝากหน่อยจ้ะไป ช่องมันจะได้แบบมี engagement บ้างอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกนิกนะลูก แม่เพิ่งเสร็จเรื่องจ้ะลูก แม่เพิ่งเสร็จเรื่องลูก แม่ไม่ได้ไลฟ์เลยลูก เออ ร้านเสร็จเมื่อไหร่ ปีหน้าค่ะ ปีนี้เริ่ม เดี๋ยวจะลงเสามีนา ลงเสาบ้าน แล้วก็คาเฟ่สร้างไปพร้อมๆกัน สร้างบ้านกับคาเฟ่ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ หมออ้ำแกงแล้ว อืม โอ้โห พิเศษ พิเศษเยอะมาก กดไลค์เรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะ ขอจอให้หนูได้นะ ทำไมนอนดึกจัง มึงก็ต้องดูก่อนนะ สามทุ่มห้าสิบ สามทุ่มห้าสิบ ดึกอะไร สามทุ่มห้าสิบ นะ พูดอะไรก็ <laughs> ดูดูความจริงด้วย สามทุ่มห้าสิบ ต้องตื่นก่อน น้องให้น่ารัก ก็ดี ดีค่ะ ดีถ้ามันมี engage ก็ดีค่ะ ดีถ้ามันมี engage ก็ดีค่ะนะ ไม่งั้นก็ไม่มีคนสนใจอะทำไงได้อะชีวิต ชีวิตถ้าจะเป็นแบบสายคอนเทนต์มันก็ต้อง มันก็ต้องมี engage มี engage นะ โลก โลก ว้ายขอบคุณค่ะ โลกนี้มันน่ากลัวทุกคน โลกนี้มันน่ากลัว ใช่ปะล่ะ มันน่ากลัวนะ อือหือ มัวแต่แคร์คนอื่นอยู่ไม่ได้หรอก ชีวิตเนี่ย มัวแต่แคร์คนนู้นคนนี้อยู่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ อยากทำอะไรทำไปเลยค่ะ ไม่เดือดร้อนใครจบ ไม่เดือดร้อนใครคือจบ อืม ไปเที่ยวแพมาไว้พาไปเที่ยวนิก ที่มะขามมันมีเขื่อน วันนี้หมดไปหมื่นกว่าบาท หมดไปหมื่นกว่าบาท โดนลูกน้องวางยา <laughs> มันบอกว่า ลูกน้องบอก บอสไปเที่ยวเขื่อนกัน ไอ้เราก็บอกว่า ไอ้เราก็คง ไอ้เราก็คิดเนาะว่า อ๋อ ไปเที่ยวเขื่อนก็คือแบบไปนั่งชิลๆริมเขื่อนนี่ไหมร้าน เออ ริมเขื่อน นู่นนี่นั่น <laughs> ที่ไหนได้ ที่ไหนได้ ลูกน้องมันวางยาค่ะ มันวางยา มันพาดิฉันไปขี่เจ็ตสกีเล่นบานาน่าโบ๊ทนะ แล้วก็แพก็เป็นแพแบบลากออกไปข้างนอก <laughs> เออ แต่สนุกมากเลย สนุกสนุก เด็กๆมีความสุข ดิฉันก็มีความสุข ไม่เป็นไร โอ้โดนแดด ใช่ เนี่ยหน้าคล้ำ วันนี้คือแบบ กันแดดเอาไม่อยู่ กันแดดเอาไม่อยู่ค่ะ โอ้โห แดดฉ่ำเลยไปตอนบ่ายสาม ขี่เจ็ตสกี แดดเดือด แต่สนุก สนุกค่ะ ดามนอนเฝ้าแม่เหรอคะ กำลังอร่อย อยากกินอะไรร้อนๆค่ะ อยากกินอะไรร้อนๆเฉยๆ อันนี้แหละฮึกเหิมละฮึกเหิม จะออกกำลังกายก็เลยไปซื้อ Apple Watch มา ก็เลยไปซื้อ Apple Watch มาค่ะ จบ <laughs> เคยมีเครื่องหนึ่งจำได้ <laughs> ไปซื้อ Apple Watch มา <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้น เออ นะ เพราะฉะนั้น ช่ำๆ โอ้ย กล่องขาดง่ายจังวะ ซื้อ Apple Watch มา จบ นะ ไม่ต้องพูดเยอะ โอ้ย ขาดเลยอ่ะ ขาดง่ายจังงง feel แบบรักโลกมากเลยนะ Apple Watch เดี๋ยวจะวิ่งเดี๋ยวจะวิ่ง เอามาจับเวลาเดินเวลาวิ่ง ตัวอัลต้า ซื้อมา สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ตัวสายเป็นสายเป็นสายเลส สวยทุกคนสวย ไม่ใช่มาม่าค่ะ ไม่ใช่มาม่า ชายสี่มีเกี๊ยว ขับรถเหนื่อย หิวก็เลยกิน น้ำมันก็จะหมด น้ำมันก็จะหมดวันเนี้ย ขับรถขึ้นเขา น้ำมันก็จะหมด น้ำมันเหลือเจ็ดสิบโล <laughs> ใช่ค่ะ บะหมี่หน้าเซเว่น เป็นเพื่อนเรา อืม เธอไม่ได้มีแค่เส้นนะ สายเลสใส่ออกกำลังกายเจ็บ ไม่เป็นไรครับ ซื้อมาแล้วอะเน้นทนทาน ช่างมันเถอะ เน้นทนทาน นี่เดี๋ยวให้ดูเป็นอันนี้ นี่เป็นตัวนี้ สี่ทุ่ม สายเป็นสายแบบนี้ สายแบบนี้ สายแบบนี้ อันนี้เอาไว้ใส่ออกกำลังกาย นี่แบบนี้ สายเลส นี่ใส่ตรงนี้ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง จริงๆมันใส่ง่ายมากเลยนะดิฉันทำให้มันใส่ยากเฉยๆ อืม อ่ะ ใส่ยากเฉย นี่ แค่นี้ แบบนี้ เอาไว้ออกกำลังกายเอาไว้ออกกำลังกาย เอาไว้เวลาวิ่งแบบเก๋ๆแล้วก็แบบวิ่งวิ่งไป ยี่สิบเอ็ดองศานะคะ ยี่สิบเอ็ดองศา <laughs> เก่ง <laughs> นะคะเออ จะวิ่งได้สักกี่วัน จะวิ่งได้สักกี่วันนะ ก็มาดูกันนะคะว่าจะวิ่งได้สักกี่วัน เมื่อกี้มันมีตัวข้อความอันนี้ด้วยนะมันอยู่ไหนวะ จากฉันไป นี่ ใช่ต้องวิ่ง รู้สึกว่าไม่วิ่งไม่ได้แหละเพราะว่าน้ำหนัก ต้องวิ่ง ดิฉันนะถ้าวิ่งก็ลงง่ายอยู่แต่ต้องวิ่งก่อนนอนน่ะ ก่อนที่จะนอนน่ะยังไงก็ต้องได้เบิร์นนิดนึง รีวิวทุกวันรีวิวทุกวัน รีวิวทุกวัน แสดงว่าไม่ได้เป็น เอฟ ซี กันจริงนะเนี่ยไปอยู่ไหนมา รีวิวทุกวันเลย บ้านใหม่อ่ะแต่ว่าวันนี้ไม่อยู่เฉยๆยังไม่ได้ยังไม่ได้ลงเสาค่ะลงเสาวันที่ วันที่แปด วันที่แปดมีนา จะลงเสาเสาเอกเสาโท นะครับวันที่เจ็ดก็เดี๋ยวไปไปเปิดงานวัดก่อนเขาเชิญไปเป็นประธาน แก่แล้วนะเนี่ย เออ นะกรรมการวัดเชิญไปเป็นประธานเปิดงานแล้ว นะรับบทคุณหญิงรับบทคุณหญิง <laughs> รับบทคุณหญิงแล้วนะ <laughs> นะ จบ นะ เออ ดีแล้วค่ะถ้าสายยางอืม ขายเอฟ ขายอะไรอ่ะ ไม่ก็ชุดผ้าถุงชุดผ้าถุง ชุดผ้าถุง ผ้าถุงแล้วก็เสื้อแต่คนละสี เราจะเห็นแนวตอน เดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวจะวิ่งไงเดี๋ยวคืนนี้จะวิ่ง สักห้าทุ่มค่อยวิ่ง พี่ปองเป็นไงบ้างโอเคค่ะเมื่อวานไปถามแล้วแกโอเคอยู่ จะบอกว่ามันเป็นคอน เทนต์ แต่ก็ขอให้ที่แกทำ สิ่งที่แกทำ คนในสังคมชื่นชอบนะ นะ การเล่นกับกระแสมีสองอย่างก็คือ ทำแล้วสังคม คนในสังคมชื่นชมโอเค กับทำแล้วคนในสังคมรับไม่ได้แล้วก็แอนตี้ ก็ต้องดูจังหวะจากโคนดีๆนะแต่ดิฉันว่าพี่ปองเขา เขาอยู่กับโซเชียลมานาน เขาจัดการได้ เดี๋ยวดูก่อน วันนี้ไม่ได้เข้าไปดู วันนี้ไม่เข้าไม่ได้เข้าไปดูช่องพี่ปองเลยนะ เพิ่งกลับมาถึงค่ะขออนุญาตกินหน่อยนะเพิ่งกลับมาถึง รู้ตัวมากไหม สวัสดีอุ้ยขอบคุณค่ะพี่เพนด้าพี่เพนด้าหนูนั่งอยู่ตั้งนานไม่มีใครส่งของขวัญให้เลย จริง พี่แพนด้าคนแรกเลยให้ของขวัญหนู หนูไลฟ์ตั้งนานไม่มีใครให้ของขวัญหนูเลยงงมาก <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับกุหลาบครับ แหมพอบอกว่าไม่มีใครให้ของขวัญส่งกันใหญ่เลย ไปหาอะไรมากินเป็นเพื่อนกันนะคะ อากาศเย็นค่ะอากาศเย็นค่ะ กี่องศาเนี่ย ยี่สิบกว่าองศาอากาศเย็นมาก ไม่มีลมค่ะไม่มีลมแล้วก็ไม่มียุง ก็เลยนั่งหน้าบ้านได้ ไม่มีลมแล้วก็ไม่มียุงค่ะ ชิวๆวันนี้นั่งหน้าบ้าน ปกติดิฉันก็ไลฟ์หน้าบ้านนะถ้าใครดูดิฉันไลฟ์ช่วงแรกๆอ่ะ ดิฉันนั่งไลฟ์หน้าบ้านนะ แต่ว่าบางทีเขาสูบบุหรี่ ข้างบ้านสูบบุหรี่ ดิฉันแพ้ควันบุหรี่ดิฉันก็เลยนั่งไม่ได้ ปกติเป็นคนชอบแบบ นั่งแบบบรรยากาศแบบอย่างเงี้ยชอบ อยู่บ้านเราไงลมเย็นๆ อะไรก็ได้หมดยกเว้นกลิ่นบุหรี่ไม่ได้เลยแพ้ แพ้กลิ่นบุหรี่ค่ะ <laughs> ขออั่งเปาด้วยนะคะคุณพี่คนสวย ขออั่งเปาด้วยนะคะ อยู่ อยู่จันทร์ตั้งนานอ่ะเพิ่งรู้นะ อยู่จันทร์ตั้งนานเพิ่งรู้นะว่ามีเขื่อนตรงมะขามอ่ะ จริง บรรยากาศดีมาก อืม สวยแล้วก็วิวดี จริง วันนี้ไปนั่งมาช่ำๆ ที่ที่ฉันไปไม่ค่อยมีนะ จะไปตรงจุดที่ร้าน ไปตรงจุดที่ร้านแม่แอมตำกระเทยอะ ไปตรงจุดที่ แม่แอมตำกระเทยเขาไปเปิดร้าน แต่เขาตำส้มตำอร่อยนะ ตำส้มตำอร่อยใช้ได้ เด็กๆสั่งมากินกัน ดิฉันไม่ค่อยได้กินตอนนี้ ไม่ค่อยหิว เป็นอย่างนี้แหละ เวลาไปเที่ยวไม่ค่อยกิน แต่ว่ากลับมาบ้านแล้วก็หิว พรุ่งนี้แม่จะทำขนมจีนให้กิน ใช่ <laughs> เจ๊แอมตำกระเทย